กรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย อดีตหน่วยกล้าตายนินจานะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงตอนที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนี้ ถล่มกองโจรของเขมรนะครับ ก็ เพื่อให้ความเข้าใจนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเขมรแดงของฮุนเซน และเขมรเฮงสำรินรวมทั้งเวียดนามและประเทศลาวนะครับ ก็คือมียุทธวิธีแบบเดียวกันนะครับในการรบ เขาเรียกว่ายุทธวิธีของขกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นแหละครับ ซึ่งทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยของเรานะครับก็ได้รับการ เรียนรู้ฝึกฝนและก็ ฝึกมาอย่างชำนาญในการรบ แบบ ยุทธวิธีของผกคนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ยุทธวิธีผกคเขาจะใช้เหมือนกันหมดนะครับสังเกตดูประเทศเขมรประเทศลาวที่เขาฝึกนะครับมันมีจะมีท่า พรางตัวพระท่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ ค่ายปากฝึกมาหมดนะครับผมฝึกมาหมดเลย นะครับก็คือยุทธวิธีเดียวกันเราเรียนรู้ยุทธวิธีของเขานะครับแต่เขาไม่ได้เรียนรู้ยุทธวิธีของเรานะครับสำหรับ ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยครับเขาจะเน้นหนักในการรบแบบกองโจรนะครับเขาจะเน้นหนักในการรบแบบกองโจร เขาจะตั้งฐานอยู่อย่างเขาเข้ามาตั้งฐานอยู่ประชิดแนวชายแดนของเราอยู่ที่ช่องบกอย่าง ทุกวันนี้นะครับ แต่ สิ่งที่เขาชำนาญก็คือรบแบบกองโจร ก็คือจะ ส่งกำลังเข้ามาซุ่มโจมตีตีโฉบฉวยนะครับมาดักกับระเบิดทุ่นระเบิดนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยประเทศเขมร นะครับเราก็ได้ตกลงกันแล้วนะครับรวมทั้งประเทศลาวด้วย มีสัญญาออตตาวาที่ไปทำสัญญากันนะครับก็คือไม่มีการใช้ระเบิด สังหารบุคคลมาดักนะครับทุกคนกู้หมดนะครับ จะเห็นว่าผมขึ้นไปที่เนินสี่เจ็ดสองเนินห้าสามแปดนะครับทหารไทยเรากู้หมดเลยนะครับ ที่ไอ้หลักแดงๆปักไอ้สามเหลี่ยมแดงๆรูปหัวกะโหลกปักไว้นั่นแหละครับคือที่เราไปกู้กับระเบิดที่ไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายเราดักไว้เต็มไปหมดนะครับ ประเทศไทยทำตามสัญญาออตตาวาก็คือกู้กับระเบิดออกหมดนะครับแต่ตอนนี้ที่ช่องบก เขมรได้ทำผิดสัญญาออตตาวานะครับก็คือ เขามาเริ่มดักระเบิดแล้วตอนนี้นะครับระเบิดสังหารบุคคลส่วนมากจะเป็นของจากประเทศจีนนะครับ แต่จะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ก็ ทางการไทยถ้าหากว่าไปเจอแบบนั้นก็สามารถฟ้องได้นะครับขอฟ้องไปที่ ตามที่เราตกลงกันได้นะครับว่า ผิดเงื่อนไข ที่ตกลงกันที่สัญญาออตตาวานะครับไม่มีการกับดักกับระเบิดทุนระเบิดสังหารบุคคล แต่เขมรนี่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าที่ช่องบก เล่นมาวางกับระเบิดไว้แล้วนะครับตรงที่ปะทะกันนะครับเขาไม่ได้เข้ามาแต่เขามาดักระเบิดดักเราไว้เต็มไปหมด ซึ่งประเทศไทยเรานะครับทำลายหมดแล้วครับระเบิดสังหารบุคคล พวก เอ็ม สิบสี่ พวกอะไรพวกนี้นะครับเราเรา ทำตามสัญญาก็คือเรา ไม่ผลิตแล้วในประเทศไทยนะครับเราก็เอาไปทำลายหมดเลย ในขณะเดียวกันประเทศข้างเคียงเราเขาไม่ได้ทำลายนะครับเขายังเอามาดักเราอยู่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับน้องๆที่อยู่แนวชายแดนทุกวันนี้นะครับ ก็มาแจ้งให้ทราบถึงยุทธวิธีของผก หรือว่าของฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับก็คือ ของเขมรนี่แหละครับเขมรก็คือฮุนเซนเป็นเขมรแดงนะครับเราดูการฝึกของเขาเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าลาวไม่ว่าเขมรนะครับที่เขาออกมาโชว์ในโลกโซเชียลอ่ะ นั่นแหละคือยุทธวิธีของผกคนะครับการพรางตัวการพรางตัวการรบอะไรพวกนั้นแต่ว่าเขาทำเพียงแต่ว่ามันไม่เข้มแข็งมันไม่เหมือนจริงมันเหมือนกับเด็กเล่นนะครับเวลาพรางตัวอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ อ่า โลกทำให้คนเข้าไปคอมเมนต์ว่าแหมลูกเสือเราหรือว่ารอดอเรายังฝึกเข้มกว่านี้นะครับ <laughs> แต่ผมผ่านมาหมดนะครับผมฝึกผ่านมาหมดแล้วผมรู้ยุทธวิธีของเขานะครับเพราะว่าทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายผมจะเรียนรู้ยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้ามเราจะฝึกเราจะรู้แม้ว่าปะทะกันเนี่ยเขาดำเนินกลยุทธ์แบบไหนนะครับ ก็ผมก็เลยนำมาบอกนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องว่าผม ไอ้ถล่มกองโจรของเขมรตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าน้องๆที่อยู่ชายแดนตอนนี้นะครับที่ช่องบกอะไรพวกนี้หรือว่าตลอดแนวชายแดนต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เขมรเนี่ยเขาจะใช้ยุทธวิธีของผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเพราะว่าลูกพี่ใหญ่เขาก็คือเฮงอ่า ฮุนเซนนะครับก็คือเขมรแดง เขมรแดงก็คือคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับ ก็ใช้ยุทธวิธีถ่ายทอดมาให้กับทหารในปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นได้จากการฝึกนะครับ ที่เราดูในโลกโซเชียล แต่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้นะครับแต่พวกเรานักรบค่ายประชารู้เพราะเราเรียนมาเราฝึกมาแล้วเราก็เรียนรู้ยุทธวิธีของเขานะครับเพื่อไปใช้แผนเกลือจิ้มเกลือนั่นเองนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าเขาอาจจะเข้ามาซุ่มโจมตีตอนเราออกลาดตระเวนหรือว่าเขาจะมาดักกับระเบิดทุ่นระเบิดในเส้นทางที่เราไปลาดตระเวน นะครับอันนี้เขาจะถนัดด้านการรบแบบกองโจรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าถล่มกันแบบสมทำสงครามเต็มที่เนี่ยมันก็ เสร็จเรานะครับเพราะว่าเรารู้พิกัดอะไรเราก็ถล่มมันแต่พวกนี้ก็จะเน้นหนักการรบแบบกองโจรนะครับก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังแล้วก็ น้องๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนอาจจะ นำความรู้ที่ รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับรุ่นผมเนี่ยนะครับไปรบมา แล้วก็รู้ยุทธวิธีของพวกเขานะครับก็นำมาถ่ายทอดต่อนะครับ ซึ่งเขมรนะครับ ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับ ไว้ใจไม่ได้ ย้อนไปในช่วงที่ว่าชายแดนไทยนะครับ ไม่เคยสิ้นเสียงปืนเสียงระเบิดเลยนะครับช่วงนั้นช่วงที่ ชายแดนไทยกัมพูชาในอดีตที่ผ่านมานะครับ เขมรจะส่งกำลังลุก เสมอนะครับ ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยของเราก็มีหน้าที่ในการ เข้าไปรักษาอธิปไตยนะครับลาดตระเวนกวาดล้างโจมตี นะครับผลักดันพวกนี้ให้ไม่มันเขาล้ำแดนเข้ามาได้เพราะสมัยก่อนไม่มีการเจรจากันนะครับ นักรบค่ายปักธงชัยมีหน้าที่ในการส่งพวกเขาเนี่ย ไปเมืองผีอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ถ้าหากเราเห็นนะครับเราลาดตระเวนไปเจอกันเขาลุกล้ำเข้ามาเราก็ไม่ต้องคุยกันนะเหมือนทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ก็ต้องถล่มกันเลยนะครับ ก็ เสียงปืนเสียงระเบิดจึงมีการยิงปะทะกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับในอดีต ซึ่งเขมรเนี่ยไว้ใจมาได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมาแล้วนะครับ ที่ทุกคนก็คงจะรู้นะครับ พ่อชื่อนเรศวรมหาราชนะครับเคยเอาเลือดล้างพระบาทประวัติศาสตร์ยังจารึกไว้ อันนี้เป็นเพลงบทเพลงที่เขาร้องไว้นะครับสายันสัญญาร้องไว้อยู่นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับเขมรก็ยังแว้งกัดเราอยู่เช่นเดิมนะครับ เขาลืมนะครับตอนที่ เขาลำบากเขาก็มาอาศัยเรานะครับแต่พอเขาแข็งแรง เขาก็มากัดเรานะครับยิ่งย้อนไปในช่วง ที่เขมรเข้าเข่นฆ่าประชาชนตามแนวชายแดนคนไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านน้อยป่าไร่นะครับบ้านสันรอยชงานบ้านกกกอกบ้านกกดอนะครับตาพญาตามแนวชายแดน มันยกกำลังเข้ามานะครับเผาหมู่บ้านฆ่าลูกเล็กเด็กแดงจริงๆผมก็มีภาพเยอะแยะอยู่นะครับแต่มันลงไม่ได้หรอกครับภาพพวกนั้นมันผิดกฎ YouTube นะครับ นี่แหละครับคือความโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรม ของเขมรนะครับอย่าว่าแต่คนไทยเลยเขมรต่อเขมรเขายังฆ่ากันเองอย่างที่เรารู้นะครับ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันจนไม่รู้กี่ล้านคนนะครับ วันนี้นะครับ ตอนที่เขาแข็งเข้มแข็งแล้วนะครับเขาก็กำลังจะรบกับเราท้ารบกับเราอยากได้พื้นแผ่นดินเรานะครับ ซึ่งเขาลืมเรื่องอ่าในอดีตนะครับตอนที่เขมร บ้านแตกสลายขาดหนีตายมาพึ่งไทยตอนที่ถูก ยุคแรกก็คือเขมรแดงของฮุนเซนเนี่ยฆ่าประชาชนมากมายนะครับหนีเข้ามาในอยู่ตามแนวชายแดนไทยคนไทยก็ดูแลนะครับรัฐบาลไทยก็ทำเป็นศูนย์อพยพขึ้นมา หลังจากนั้นมานะครับฮุนเซนก็ไปเข้ากับเวียดนามเอากำลังเวียดนามมาฆ่าพวกเดียวกัน ก็คือฆ่าเขมรแดงจนเขมรแดงแตกกระเจิงมาอยู่ตามแนวชายแดนไทยก็ให้เขามาอยู่นะครับ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงทั้งประชาชนอะไรต่างๆทั้งเขมรแดงเขมรเสรีเราต้องช่วยเขาเพราะว่า เห็นแก่ มนุษยธรรม คนไทยจะสือจะถือแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ช่วยเขาก็ตายอย่างนั้นเองนะครับเราทนดูไม่ได้นะครับคนด้วยกันมนุษย์ด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือตามมนุษยธรรมไปนะครับ แต่วันนี้นะครับทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าเขมรเป็นยังไง เหตุการณ์ก็กำลังคุกรุ่นอยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะย้อน พา เอฟ ซี ย้อนไปดูช่วงที่ผมรบกับเขมร เฮงสำรินเขมรของฮุนเซนพวกนี้แหละครับในยุคที่ เรียกว่าเขาอาหังกาตอนตอนนั้นนะครับช่วงปีสามสิบนี่เองนะครับ ตอนนั้นนะครับ ในช่วงเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบนี้ เราก็วางกำลังอยู่ตามสันเขาแนวชายแดน อีสานใต้รอยต่อกับจังหวัดอ่าสระแก้วทางภาคตะวันออกนะครับไม่ให้พวกเวียดนามเฮงสำรินพวกเขมร พวกนี้มันขึ้นมาลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะว่า เขาก็ลุกลามมาตลอดเขาก็ส่งกำลังกองโจรเข้ามาซุ่มโจมตีตีฉกฉวยมาวางกับระเบิดทุ่นระเบิด เวลาเราออกลาดตระเวนนะครับเราก็เจอแบบพวกนี้นะครับปะทะกันบ่อยสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าแนวชายแดนตอนนั้นมีทั้ง เขมรเซเขมร ของฮุนเซนนะครับเขมรเฮงสำรินของเวียดนามมีทั้งเวียดนามนะครับแล้วก็มีทั้ง ทหารแตกทัพคือทหารเขมรนี่แหละที่เราส่งเขาไปรบกับเวียดนามในประเทศกัมพูชาเราแจกปืนแจกอะไรฝึกการรบให้เขาแล้วก็ ติดอาวุธให้เขาเขาไปรบกับเวียดนามเพื่อเอาประเทศเขาคืนนะครับเขาก็แตกขึ้นมามาจับเป็นกลุ่มเป็นกองโจรมาปล้นคนไทยตามแนวชายแดนนะครับ ค่ายปักธงชัยนะครับนอกจากจะช่วยเคารพในฝั่งประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ เรายังต้องปราบโจรพวกนี้ปราบปราบกองกำลังพวกนี้อยู่ที่แนวชายแดนตามเทือกเขานะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นนะครับวันนั้นนะครับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งก็จัดชุดออกลาดตระเวนเพื่อกวาดล้าง เพราะว่า เขมรเนี่ยมันจะแอบเข้ามาเฮงสำรินเนี่ยมันจะแอบเข้ามา เขาเรียกว่าส่งกองโจรเข้ามาเพื่อสืบสภาพดูว่าที่ตั้งค่ายทหารของเราอยู่ที่ไหนนะครับ เพื่อที่เขาจะหาพิกัดแล้วก็จะส่งกำลังเข้าโจมตีเขาจะยิงปืนใหญ่ถล่มนั่นเองนะครับพวกเราไม่ยอมให้เขาเข้ามาใกล้ในพื้นที่แผ่นดินไทยได้เราก็ต้องออกลาดตระเวนทุกวันออกลาดตระเวนกวาดล้างซุ่มโจมตีนะครับ วันนั้นนะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งก็ลาดตระเวนไปถึงพิกัดแทงโก้อัลฟา หกสามห้าหกหกหกหรือว่า ที เอ หกสามห้าหกหกหกนะครับ ตอนนั้นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งหรือว่า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราก็ปรากฏว่าไปถึงจุดบริเวณพิกัดตรงนั้น ก็ไปเจอกับ เขมรเนี่ยครับทหารเขมรติดอาวุธเข้ามาสิบคนนะครับตามสายตาที่เราเห็นนะครับ พอเราเจอนะครับโชคดีที่เรามองเห็นก่อนนะครับบนเทือกเขาเราก็ยิงถล่มโจมตีทันทีเลยครับ อาวุธทุกชนิดที่เรามีไม่ว่าจะเป็นปืนกลจานปืนอากาศจรวด อาร์ พี จี ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ถล่มเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ปรับลูกขบวนเป็นหน้ากระดานอัดเข้าไปอย่างหนักหน่วงรุนแรงนะครับทาง ทหารเขมรเฮงสำรินตอนนั้นนะครับลูกน้องสมุนของฮุนเซนนี่แหละครับ ก็ยิงต่อ ปะทะกันเต็มที่เลยตอนนั้นหนักหน่วงทุกชนิดเลยแต่ว่าเราเป็นฝ่ายที่เห็นก่อนเราได้ เราก็รู้ยุทธวิธีของเขาเวลายิงกันปะทะกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง เราก็ต้องรีบ หนักหน่วงรุนแรงนะครับปะทะกันอยู่ประมาณสิบนาทีตอนนั้นนะครับ กองโจรของเขมร นะครับ ไม่อาจที่จะต้านทานพวกเราได้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับที่ยิงกันตรงนั้นปะทะกัน เขาก็เสียงปืนเขาก็เบาบางลงเพราะว่าเราเดินเดินกลยุทธ์ปีกซ้ายปีกขวาตีออกถล่มตีโอบถล่มก็ไปอย่างหนักนะครับด้วยอาวุธทุกชนิด เขาก็ไม่สามารถต้านทานยุทธวิธีของเราได้นะครับ ก็ทำให้ เขานี่ถอยหนีออกไปทางฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีที่ปะทะกันนะครับหลังจากที่ ปะทะกันผ่านไปแล้วนะครับเสียงปืนสงบแล้วพวกเราก็ ชุดหนึ่งก็ ตีเลยไปวางกำลังคุ้มกันป้องกันว่ามันจะตีตลบเข้ามานะครับอีกชุดหนึ่งเราก็ปล่อยเข้าไปในการเคลียร์พื้นที่นะครับ ปรากฏว่าจากเกินการเคลียร์พื้นที่ตรงที่ปะทะกันนะครับ เขาก็ทิ้งเพื่อนของเขาไว้ หนึ่งคนนะครับไม่มีไม่มีอากาศไม่หายใจแล้วนะครับนอนไม่หายใจแล้วนะครับร่างกายนี่โชกไปด้วยสีแดงนะครับ ก็เรียกว่าโดนเราถล่มอย่างหนักนั่นเองนะครับ แล้วก็เราสังเกตดูบริเวณนั้นนะครับมันมีการรอยลาก คนเจ็บนะครับมีรอย ใบไม้มีสีแดงแดงกระจุดกระจายอยู่นะครับแสดงว่าเขาได้รับบาดเจ็บ จำนวนมากนะครับ แต่การปะทะกันครั้งนั้นนะครับสิบห้านาทีครั้งนั้น ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งที่ผมอยู่นะครับ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ เรียกว่าไม่มีแม้แต่รอยนิ้วอ่ารอยแมวข่วนนะครับ เนื่องจากว่า ประสบการณ์และก็ยุทธวิธีที่เราใช้และก็เรารู้จักยุทธวิธีของเขานะครับ เราก็ เข้าเคลียร์พื้นที่ยึดปืนอาก้ายึดซองกระสุนแม็กนะครับยึด ระเบิดขว้าง ได้เยอะแยะเลยนะครับตอนนั้น เราก็ถือว่าภารกิจครั้งนั้นสำเร็จนะครับ สามารถ ทำให้เขาเนี่ยกลับบ้านเก่าไปได้หนึ่งคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกคาดว่าจะหลายคนนะครับ เราไม่มีเวลาที่จะไป อยู่ตรงนั้นนานนะครับเพราะว่ายุทธวิธีของเขมรเนี่ย ของเวียดนามเฮงซัมรินเนี่ย เมื่อมีการปะทะกันปุ๊บนะครับ พอเสียงปืนสงบปุ๊บเราจะต้องออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด เนื่องจากว่า ยุทธวิธีของเขาเนี่ย เขาจะพอเขาถอนตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะแจ้งพิกัดให้ปืนใหญ่ปืนคองเขาเนี่ยยิงลงนะครับยิงลงจุดที่ปะทะ ถ้าเรารู้ไม่ทันเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเราก็จะโดนปืนคอปืนใหญ่ของเขานะครับทำให้มีการสูญเสียนั่นเองนะครับ วันนั้นเราเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็วแล้วก็ รีบเคลื่อนย้าย ออกจากจุดนั้นนะครับแล้วก็ออกลาดตระเวนตามพื้นที่ตามแนวชายแดนต่อไปนะครับจริงๆก็อยากจะออกตามไล่ล่าเขานะครับแต่ว่าการตามไล่ล่า ฝ่ายทหารเวียดนามหรือฝ่ายเขมรเนี่ย เนื่องจากเรามีบทเรียนมาแล้วนะครับไม่ว่าเขาว่าเรานะครับ ถ้าเขามีคนเจ็บนะครับเราก็เหมือนกันถ้าเราถอนตัวเนี่ย แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่เคยนะครับไม่เคยหนีหน้าศัตรูแต่จะเล่าให้ฟังว่าการถอนตัวของข้าศึกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผกคหรือเวียดนามหรือเขมร เฮงซัมรินที่เรารบมาเวลาเขาถอนตัวไปปุ๊บ เขาจะมีวางกำลังทิ้งไว้สองสามคนตามเส้นทางป้องกันเราติดตามนะครับ แล้วก็กลับดักระเบิดนะครับดักระเบิดไว้แล้วก็ซุ่มโจมตีเป็นการหน่วงเวลาให้พวกเขาที่ได้รับบาดเจ็บหรือกำลังส่วนนั้นหนีไปได้นะครับมันก็เป็นแบบนี้ การที่เราจะลุกไล่ทันทีนั้น โอกาสที่เราจะเข้าไปในพื้นที่สังหารของเขาเนี่ย มีเยอะนะครับ โอกาสที่เราจะสูญเสียมีมากรวมทั้งเกี่ยวกับระเบิดทุ่นระเบิดของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี นะครับ ให้รับรู้รับทราบ ก็ ทุกครั้งที่มีการปะทะที่เราได้ศพนะครับ สัญลักษณ์ของกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ย จะต้องมีที่ระลึกจาก ข้าศึกนะครับ ตอนนั้นนิยมใบหูนะครับนิยมใบหูกองร้อยผมก็มีอยู่หลายคนนะครับที่ต้อง <laughs> ต้องเอามาเป็นหลักฐานเอามาเป็นที่ระลึกนะครับ ก่อนที่จะจากไปก็ต้องมีดเฉือนปุ๊บเอานะครับ เอามาเป็นที่ระลึก ซึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อเพื่อนคนนี้นะครับไอ้นี่มันนักสะสมนะครับ จริงๆแล้วค่ายปักธงชัยทุกกองร้อยนะครับ จะนิยมทำแบบนี้เพื่อที่จะเอามา หลังจากจบยุทธการหรือว่าอะไรเจอกันก็มีการมาอวดอ้างกันว่ามึงได้กี่หูวะมึงได้กี่อันวะ <laughs> ถามกันเรียกว่ามันเป็นเหมือนแฟชั่นนะมันเป็นเหมือนประเพณีเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับพวกเราจะมักนิยมทำแบบนั้นนะครับ ก็เอามาแข่งกันเอามา อวดกันนะครับว่าเอ้ยกองร้อยมึงได้กี่หูวะงานเนี้ย <laughs> ขนาดตอนที่รบที่เนินหน้าสามแปดช่องอุบกนะครับ ตอนที่ผมอยู่หน่วยกล้าตายนินจาตอนนั้นนะครับ หลังจากจบศึกครั้งนั้นนะครับผมต้องไปที่โรงพยาบาลบ้านกวด เข้าพบหมอขอโฟมาลีนยาดองศพมาให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าวันนั้นที่ที่เนินหน้าสามแปดน่ะ มีโทรศัพท์เข้ามาขอโทษนะครับมันตัดไป <laughs> เดี๋ยวเพิ่งโทรมาตอนนี้นะครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็คือนะครับ ผมต้องไปขอโฟมาลีนนะครับตอนรบที่บ้านกวด เพื่อเอาไปดองศพนะครับเอาไปให้เพื่อนผมนี่แหละนะครับเอาไปดองใบหู นะครับ แล้วก็ไปตากแห้ง <laughs> ในกระเป๋าตังค์เพื่อนเนี่ยมีแต่ใบหูเลยนะครับ ก็มันเป็นแฟชั่นมันเป็นเขาเรียกอะไรตัดไม้ข่มนามนะครับในการที่ว่าจะต้องทำแบบนี้ นะครับทำให้ข้าศึกนี่รู้แล้วก็รู้สึกว่าเออ นักรบหน่วยนี้เป็นนักรบหน่วยที่เรียกว่ากองร้อยผมนะครับกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งจอมอัศวินเนี่ยเป็นกองร้อยที่เรียกว่าในในค่ายเขารู้ว่าเป็นกองร้อยที่ พิสดารสักหน่อยนะครับ มีมือตัดเยอะเลยนะครับ เรียกว่าโหดเกินพิกัดนะครับสำหรับในสนามรบ แต่เราก็เป็นสุภาพบุรุษนะครับในเมือง และก็เป็นคนที่ ว่าจิตใจดีอยู่นะเนาะ <laughs> ก็ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ แม้วันนี้นะครับ ทหารเขมรเนี่ย ที่มี นายฮุนเซน เป็นผู้นำนะครับ เขาเป็นเขมรแดงเขาขุดยุทธวิธีการรบแบบ แบบระบอบคอมมิวนิสต์นะครับเขาเรียกว่ายุทธวิธีของผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั่นเองหรือระบบระบอบคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับเขาก็นำมาถ่ายทอดให้กับทหารรุ่นปัจจุบันนะครับก็เลยอยากจะเล่าให้น้องๆ ทหารรุ่นปัจจุบันนี่ทราบว่า เราทำงานอยู่ที่แนวชายแดนเราควรจะระวังอะไรบ้างนะครับ ถ้ารบกันตุ่มตามตุ่มตามยิงกันด้วยถล่มด้วยปืนใหญ่เนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อเราตั้งฐานอยู่อย่างปัจจุบันนี้ตามแนวชายแดนให้ระมัดระวังนะครับถ้าสมมติว่าเกิดสงครามขึ้นนะครับ เขาจะต้องส่ง กองโจรของเขาออกมาในการมาซุ่มโจมตีตีโฉบฉวยมากระดักระเบิดเข้ามาสอดแนมในพื้นที่ของเรามาซุ่มโจมตีอันนั้นคือ ยุทธวิธีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่ายุทธวิธีผกคนะครับ เขาจะต้องทำแบบนั้น ก็เราจะได้รู้ไว้นะครับแต่ ยุทธวิธีของนักรบไทยของทหารไทยนะครับเรา อาศัยด้านเราเราเรียนมาในฝ่ายของโลกเสรีก็คือเน้นหนักไปทางอเมริกานะครับ เราจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเคลื่อนพล ตั้งรับ แบบไหน ล่าถอยแบบไหนนะครับมันจะมีมันจะมีมันจะต่างกัน แต่เราก็มีหน่วยรบพิเศษเยอะแยะนะครับเป็นหน่วยรบแบบกองโจรนะครับมีเยอะแยะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าน้องๆที่ไม่ได้เรียนยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้ามหรือว่ายุทธวิธีของผกคก็คือทหารเกณฑ์ทหารหลักของเราเนี่ยแหละครับที่อาจจะไม่ได้เรียนพวกนี้นะครับ แต่หน่วยพิเศษหน่วยรบพิเศษของเราเรามีอยู่แล้วนะครับในการเรียนรู้ฝ่ายตรงข้ามเรียนรู้ยุทธวิธีของเราเรียนรู้ยุทธวิธีของฝ่ายเขานะครับ ว่าถ้าเกิดการรบกันจะทำยังไงที่จะได้เปรียบนะครับ ก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังสำหรับนักรบ ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายประคงชัยทุกกองร้อย ได้เรียนหลักสูตรการรบแบบ กองโจร ยุทธวิธีของผกคเราเรียนมาหมดเราฝึกมาจนช่ำชองแล้วเราใช้มา ทั่วประเทศ หลายปี จนเราถูกหน่วยถูกยุบลงมานะครับ ก็ รับรองไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับทุกวันนี้แม้ว่าพวกเราจะอายุมากแล้วนะครับแต่ความรู้ ประสบการณ์ในสนามรบก็ยังเพียบนะครับยังอยู่ในสมอง ก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นความรู้บ้างแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ตัวเองตอนที่ ไป ถล่มกองโจรของเขมรที่มันแอบเข้ามาหาข่าว นะครับในปีสามสิบก็เละกลับไปนะครับ ก็ เป็นความรู้ผสมกับเรื่องประสบการณ์ให้กับ เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบให้กับทหารรุ่นใหม่ได้รับฟังนะครับจะได้ไม่ประมาทนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับวันนี้ก็เลยเอาผ้า พันคอของผมนะครับผ้าของนักรบค่ายประใจสีดำกลีบแดง มาพันหัวอีกวันหนึ่งนะครับ <laughs> เนื่องจากว่ามันพูดเรื่องนักรบเรื่องการรบแล้วมันก็ทำให้นึกถึงอดีตเนาะ ก็อยากจะเอาผ้ามาคาดหัว เพราะว่าเวลาเราคาดหัวทีไรเราจะต้องบุกประจันบานทันทีนะครับลืมแม้กระทั่งความความตาย บอกแต่ว่าตายเพื่อชาติตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารและวงตระกูลนะท่องไว้ท่องไว้มันจะได้ฮึกเหิมนะครับ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ